โอเคไหม
เวลาเวลาเวลาดึงเวลาดึงลูกตัดนิด
来来来排队排队，好来排队。好来，最后有啊。
หมอโดนหมอหมู่นะนี่สามคนนี่สามคน
不是不是，
น่ารักเยอะๆผมไม่เคยไป
ขอยังไม่ใกล้จะจบใกล้จบแล้วช้าแล้วนะ
เราเคสใต้อย่างเดียว ใช่เคสภูมิแพ้เคส
อันไหนก่อนอันไหนก่อน
ไป
น้ำโป่งน้ำโป่งชอบนอนนั่ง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 เก้าอี้แล้วนอนนอน
เราไป ที่ใช่ไหม
ได้กับเพื่อนเลยเว้ย ใครไม่ได้นะ ตาก็ให้เขาหายเขา
อ๋อเข้าไปข้างใน ที่ว่าเจอทางแยกมา แล้วเดินซ้ายเลี้ยวขวาใกล้ๆใกล้ๆบ้าน นี่นี่
เดี๋ยวจะหาย จะหาย
เรียกว่าเรียกว่าทำจริงแล้วครับก่อน
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
เอาจะกลัวให้พระอาจารย์ ให้พระอาจารย์ ให้พระอาจารย์จัดว่าเราขายพระอาจารย์ให้ขายแล้วเดี๋ยวเราจัด
放另外一边都简单。
ข้างนี้เดี๋ยวจะเดินไม่ได้
要不要讲啊？啊，谢谢你。哦，不是不是，还有开人手不用看。
ไม่ต้องเดิน
ตรงนี้กับใจเจรุละเนาะ
哇，
ข้างนี้เหลือ
ข้างไหน
เหลือแขนข้างนี้ยังไม่ได้ทำ
嗯，好，我多了。
ข้างนี้แล้วก็เป็นขา
好了。
น่าดู
哪里卡到？
可以
昨晚好睡吗？
这
好睡吗？这边，
ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยไหม
昨晚那个不好睡。
ไม่
四十一个人，四十个。
ดึงแขนดึงดึงนิ้วดึงนิ้ว
ช่วยกันลุม
เย็นแล้วก่อน
โอเค好，翻过来了，啊，要不然你要睡觉了，哎，你开哪里来嘛？
หมอหมออยู่นี่ร้านกว่า
啊，
หาต้มมาม่ากินก่อน
对，因为他这个骨头开始疏松了，那个软骨那个中间那个开始夹了啊，对他骨的呃开始粘连很硬，他骨比较硬，
ไม่กินข้าวเหรอ
那应该要怎么样治疗呢？
对。也一样啊，要松松慢慢啊，慢慢推啊，对对对，不能太快太那个，因为他的骨卡固啊，卡固。
那另外熊熊
หายอยู่ไหน
ไม่รู้จะอยู่ทำไมแล้วไปแล้ว
ไปไหน
ไปไหนแล้ว
มันหมดคนทำแล้วไม่เหรอ
เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆ เดี๋ยว
พี่ลุงพี่ลุงผมให้ผม
อ้าวไม่มีใครกดเท้าให้เลยกดเท้าให้นี่หน่อย
จับขาไว้
กดเท้า แล้วถ้าเกิดไปก็ต้องไป
มาแล้วมาแล้วเนี่ย
ไปนี่
ไม่ไม่กดเข่าเหรอ
ไปนี่ไปเอาน้ำร้อน ไม่เห็นมันยกกระป๋องน้ำร้อนมา
不好。对呀，他们学习啊，在学习啊。对呀，
What's your name?
他们还在学习，对，
โอเค
在学习。
เก็บเองนะ
在在
ไม่รู้ส่งทิ้งโชคแล้ว
明天明天再带他们出去出差，出实习，学了，他们学了就是学了几年了，啊，这个他们学是泰语按摩的，不是学习。对，嗯，放松，放松，哎呀，好，瞌睡瞌睡。
哦，你要带他们出差啊？
对，等下你看，我现在五个人闹阿兵哥的，这边比较年纪比较大嘛，我自己要出嘛，等下阿兵哥就给他们熬啊，怎么样？ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไป是了。好了，
太
แต่ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายจะเอาไปภาคสนามจริงแล้วตอนนี้มาซ้อมซ้อมเอาหมูยา
ซ้อม
เขาหัวเราะเลย
ไปแล้ว天花板是吧？
ว่างเลย
โอเค
เอาอย่างนี้
放松เออน่าจะดูไปถ้าเจียนปุ๋ยละ你看越来越肥เขาต้องลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ใช่ต้องมาแบ่งให้เรากินบ้าง
要节食不减肥啊。
哎呀，啊，再躺平，躺平，啊，退下来的，退下来的，退下来。
ดังไหม
啊，手放这边，啊，ดึงนิ้วนิ้วก่อนเดี๋ยวค่อยเข่า
นี่ข้างนี้ข้างนี้ไม่ดัง
มาขอทำมั่งอ่ะ
ลองดูดิเอาไหม
ดังไหม
ลองลอง
หนูดังสามนิ้ว ขาดอีกสองนิ้ว
เดี๋ยวจะมาจะลองดึง
ขาดนิ้วนี้ขานิ้วนี้นิ้วนี้ไม่ดัง
พระอาจารย์
นี่นิ้วนี่ไม่ดังแต่คอเขามีปัญหาแล้วก็ยกยกหมุนหมุนหน่อย หมุนหมุนหมุนหน่อย เอ๊ะไม่มีอะไรเลยไหม
ดึงกันอยู่ตั้งนานดึงกันนิ้วจะหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เจ็บ
โอ้ยข้างไหน
ไม่ต้องออกก็ได้นะ
เอาเลยพระอาจารย์นี่ข้างผมทำให้ผมจำไม่เฉย
เออดังอยู่
ดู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 มัน อ่ามือจิ้มทำนั้นดังหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
นี่เป็นไงต่อ
อันนี้บูโดหรือยังครับนอนคว่ำอีกทีหนึ่งฟันเท่าไหร่
เหมือนพวกไข้จะกลัวนะคะเช้าเย็นแล้ว
ฟันเท่าไหร่
ใช่
ไม่มีหมอที่หมอขึ้นหน่อย
อากาศดีอากาศดี
เสร็จแล้ว
อ่ะส่งมาขึ้นหน่อย
นี่วางวางที่ท้อง ไปด้านโน้น
ฝีหรือเปล่าคุณหมอมาดูด้วยเนี่ย
หมอหมอฝี
หมอฝีมีไหม
พี่
นี่ลูกดูหน่อยหวี
พี่ตุ๊กมา แค่นี้ไหนแค่
ไม่ก้มมา
นวดป๊าป๊า
มันอยู่เลย โอ้สองสามปีแล้ว
เอาเอายาใส่เลย
อ่า 他他
เรามียา เรามียาฝีครับ
เป็นอยู่那个这个药แต่มันสองสามปีแล้วนะ
หวีตะวันเสีย
เดี๋ยวเอาประหลวดดีกว่า
อ่าถ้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 าชอบฝีแต่有的他没有大的嘛，这么大吗？อ๋อเพราะว่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืมมันก็โตขึ้น
这个可以那个放血是那个还是呃这个这个药
ผมถ่ายแล้วไม่ใช่
这个人家来
ฝากร้อง
他免了，แต่วิธีมันยังไม่สุดเลยต้องเอาหัวมันออกนะ
โบกโบกออกแล้ว
หายเหรอก็ชาแหละก็หายช่วย
ขา
กัน
ขาตึงขยับขา
对对，他帮你ชา
ซ้ายก่อน
ลักษณะไม่
ไม่ชอบซ้ายขวาไม่ถูก
เย็น ค่อยเย็น
โอเค เดี๋ยวรอพระอาจารย์มา
ก็เนี่ยก็จับเอวเนี่ยคอออกเอวหมดคอออกหมดแล้วก็ไปกดจุดเลยกดจุด
这个阿兵哥那边啊，那边
อันนี้เขาเจ็บตรงขาไม่เป็นไรมียาวท่อง แต่ยาวพวกเขา
阿兵哥那边穿短裤可以啊。
嗯，可以，这样可以，没问题的。
阿兵哥。
อ้าวทำไมมือไม่วางอ่ะ ไม่บอกไง อ่าโอเคลืมลืมลืมเซินวางจี้เลย ต้องจับก่อนสิเออแรงๆเอ้าไม่ถูกอีกแล้ว
师傅，不要他们乱来拉我，
<laughs>
吓死我！
ก็ว่าเสียซื้อเลย然后有没有像？
啊？
有没有像？有吗？嗯，有，他们是读了两三年了，读太医的，但是现在，呃，正在来读我打龙医的，要学习这个打龙医的，嗯，
打龙医，
打龙医的，
太医跟打龙医不一样啊。
啊，不一样啊，打龙医是国嘎多嘎多的，有美国的、日本的、泰国的、缅甸的、ตุรกี的，什么嘎多嘎多的，嗯，
该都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 。
对对，太医的就是比那个按摩、舒缓啊、舒缓这样，
哦，按摩舒服。
对对对对，这个有 chiropractic 的，有什么什么，หายยัง
ขายแล้วค่ะ
หายแล้วโอเคอ่ะอ่ะนอนหงาย
นอนไง
ทำเท่าไหร่อ่ะเราเอาท่าผีเสื้อหน่อย
จับคอยังไม่ขายนะคะ
ได้ได้ได้
ตอนนี้ครับ
มีไหมลูกออกมาลงรถมาสักถุงหนึ่งก็ได้เอาเลย
ไม่
ลูกอมอ่ะลูกอมมาลงรถมา
啊，
เราขายเสร็จแล้วเราขายเสร็จ
师傅我好了。
นิ้วมือหมดหรือยังใครนวดท้องเป็นบ้าง
ท้อง
อืม
ท้อง
เอาคนนี้อ่ะเดี๋ยวทานอยู่ตู้จีไทต้า
อ่า
นะใครนวดท้อง给他们
อ่า
帮你弄肚子的肚子大，OK？要叫叫抬起来。
อ่า 啊，要抬起来。
嗯，对对对，啊，对，นวดท้องท้องลบเบาๆอ่า来放手。
哦哇，师傅刚好我胃痛，
อ่าพอดีเขาปวด
这个就啊
เจ็บท้องพอดีเลย
ดีเลยเจ็บท้อง
อ่ากดเลยเจ็บท้องพอดีเลย
อ่า
ปล่อยได้อ่าตั้งตัวตั้งตรงตั้งตรงตั้งตรง
ที่มันร้อนเขาถามว่าเต้นไหม
รู้จัก อ่าเส้นตั้งตรงตั้งตรงตั้งตรงโอ้很好啊，这岁这岁没力没力
ใช่ มันจะเป็นจุด
อ่าเอามาสักถุงหนึ่งมีอะไรใส่ไหมอ่าเอาไป
อ่า
เป็น
อันเป็นอะไร
เป็นอยู่
แล้วก็จะเปิดร้านนวดให้ในอินโดแล้วใครเรียนดีๆนะเอ้ยโยไม่ไม่เชื่อเสียง
ใครเรียนดีๆไปอยู่อินโดอาจารย์จะเปิดร้าน
ยันจีไปไทย เพิ่งไปเปิดมาเนี่ยวันที่เนี่ยเปิดแล้วจาการ์ตาเนี่ย
อ้าวอาจารย์เปิดแล้วเหรอ เอ้า ไปเลยไปอยู่เลย
ทั้งหมดจะมีภาพ
ครั้งหนึ่งครั้งละ
จะให้ไปอยู่กับพระอาจารย์
สามแสนสามแสนแปดแสน
ว้าวว้าว
ถ้าจับกระดูกนี่แปดสิบล้าน
no ไปเป็นแปดสิบล้าน
ถ้านวดนี่สองสามแสนถ้าจัด กระดูกนี่ครั้งละแปดแสนบ้างแปดล้านบ้าง
ล้านกีบ
อ่า
กีบเหรอ
อ่าแล้วได้ทำ
เขาเขาเรียกอะไรนะรูเปียรูเปีย
ชื่ออะไรเนี่ย ไม่ถ้าถ้าจัดเฉพาะคนจีนเนี่ยก็นี่ดีแต่คนอินโดไม่ค่อยมีตังค์แต่คนคนจีนมีตังค์ อ่ะไอ้เรื่องอินโดให้นะเขย่าเขย่าเขย่า
เขย่าเขย่า
นวด
ขึ้นลง
เดี๋ยวเหนือเที่ยวอ้าวเตียงทำไมบ้านอ่ะเตียง เออเขาว่าน้ำมันซื้อที่ไหน
เออวันนี้ค่ะ
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กน้ำมันที่ไหน
ฮะ
ของพี่ตุ๊กเหรอขายเลย สองแสนรูปี
แสนรูปี
会叫起来。
แพงกูแล้วป่ะ
啊，没有，是我看到外面
พี่ตุ๊กต้องใช้เป็นจะขัน
น้ำมันน้ำมันนี่ขายที่ไหน
ขายที่ไหนที่ไม่มีขายสถาบันสถาบัน
อ๋อ在在他们那边的学校。
ตอนบ่ายเอาเอาไว้นั่นเป็นตอนบ่ายเดี๋ยวเพื่อนที่คลินิกจะไปที่นู่นด้วยใช่ไหม
没有没有没有。
เดี๋ยวถ้ามันแตกแล้วอ่ะมันเป็นจะขัน แต่อันนี้สั่งซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลย
啊，เดี๋ยวเราไปใหม่เลยเดี๋ยว叫他们
เขาบอกจะเอากี่ขวด
学校
อันนี้อันนี้
哦。
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะต้อง
嗯，他说这个呢，这个它还没有破嘛，还没有裂嘛，用这个油，等它裂，然后它要裂，里边
ได้ได้
那边有，那จะซื้อยังไง
เดี๋ยวตอนเขาสั่ง
给在下午，明天明天ช้าอะไร明天明天明天มาที่นี่อ่ะ明天对明天哎，一天早上这边明天我去阿兵哥。
โชคดีของเขาเลยเนี่ย ยาวพิเศษ
มันก็จัดหลายวันนะไม่เห็นวันนี้
ทำตามทำเคสเลย ทำเคสผีนี่เลย
อ้าวคนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยทิ้งคนไข้เนี่ยใครทิ้งคนไข้เนี่ยใครทิ้งคนไข้เนี่ย
คนไข้ไปขายยา
คนไข้มาขายยา
ไปขายยาแล้ว
那个医生ที่ใหม่เย่าเลย有病人病人啊那个เออสลับที่สลับคนเอาคนใครใครก็ได้
ตรงนั้นเลยตรงนั้นจับพี่พี่
哦，对对对，这这他妈讲。
มันไหนเลย มันตรง เอาไปไปจับแขกมาเลยใครเดินไปเดินมาจับมาเลย ฮะ
แล้วผู้ใครมา
ใครเห็นเดินข้างทางกวาดถนนกวาดอะไรบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปกวาดจับมาเลยจับมาเลย อ่าน้องหงายปั่นก็ไหล
เฟซบุ๊ก
กำลังกำลังกำลังตั้ง ไม่เอาลากว่า ไม่เอาลากว่ามา Speak English, speak Indonesia. Indonesia. Tidak, sedikit sedikit. Tidak operasi ya. Tidak operasi.
ไม่มียางยาง ต้องเป็นยาง เอายาง
อ่า ตอนนี้คนไม่มีแล้วเราก็
พับพับได้อันเล็กๆนะ
Lawan tahan.
อันนี้อันนี้
Tahan, tahan.
ห้าห้า
Lawan, lawan, lawan,
พับเก็บใส่
lawan, ya, no, no. Ini, ah, lawan, ah, ah, ya, sini. Lawan, lawan. Dah, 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 dah. Ini, naik, lawan. Ah, lawan. 用力，这边用力，用力， lawan, lawan, tahan. Ah, ya, oke, oke. อ่าโอเคอ่ะกดก็ได้ ถ่ายกันนั่ง ขอสั้นๆ เอ้ย
ข้างนี้ยังไม่ทำ
ทำอยู่ข้างเดียวนะคุณหมอ